ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็ได้มีของมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางของอาจารย์คนศรีษะเกษนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก่อนจะไปฟังแนวทางของอาจารย์คนศรีษะเกษฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีษะเกษเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็บ่หลายค่ะท่านผู้ชมบนก็สิมีเอ่อสามตัวชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็สองตัวสองชุด แล้วก็เลขล่างของเพิ่นอีกสามชุดเนาะค่ะเนาะอาจารย์คนศรีษะเกษเพิ่นก็ส่งมาทางไลน์ให้แอดหลายมื้อแล้วค่ะ แต่แอดก็บ่ได้มีเวลาลงเนาะค่ะเนาะก็มีภารกิจโน่นนี่โน่นนะคะ แล้วก็มีอาจารย์อื่นๆที่เพิ่นส่งมาก่อนก็มีนะคะ ก็ได้ได้ลงตามลำดับเนาะค่ะเนาะสำหรับของอาจารย์คนศรีษะเกษนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็ไปตรงหลายอาจารย์นะคะ ตรงหลายอาจารย์ เลขตรงของอาจารย์คนศรีษะเกษนี่ตรงหลายอาจารย์ตรงของของพ่อเอ ตรงกับของอาจารย์วีระนะคะ ตรงกับของพ่อพรหมพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งตามตามที่แอดติดตามตามที่แอดเมืองนี้เนาะค่ะเนาะตัวเลขของอาจารย์ศรีษะเกษตัวเลขของพ่อพรหมตัวเลขของพ่อเอตัวเลขของอาจารย์วีระค่ะท่านผู้ชมค่ะตรงกันนะคะ
ตรงกับของพ่อพรหมร้อยเอ็ดก็ตรงนะ
ซึ่งแอดคิดว่าถ้ามันตรงกันแบบนี้นะคะ มันมีความน่าจะเป็นสูงนะคะท่านผู้ชม ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณานะคะ เข้าไปย้อนเมืองเลยนะคะเด้อว่า ตัวเลขที่ตรงกันคือตัวใดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเฉลยอยู่นะคะ ท่านผู้ชมครับรูปภาพว่าไปว่ามาเห็นรูปภาพ รูปภาพที่แอดเอาลงเป็นเอ่อพื้นหลังของการบรรยายอยู่นี่นะคะ เป็นภาพของเป็นภาพวาดนะคะท่านผู้ชม เป็นภาพวาดที่เด็กน้อยเลี้ยงควายนะคะ ซึ่งมันก็เฮ็ดให้เฮ็ดเห็นอดีตนะคะ เพราะว่าแอดก็เคยเลี้ยงควายคือกันเนาะค่ะเนาะแอดเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพไปเพลินๆแล้วก็ได้ฟังไปนะคะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีษะเกษเนาะค่ะเนาะอาจารย์คนศรีษะเกษเพิ่นก็ให้บนคือสามเก้าแปดนะคะ แล้วก็เลขสองตัวบนก็คือเก้าแปดเก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขล่างเลขล่างก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่นะคะ ความตรงก็คือตรงอยู่เลขล่างนี่ท่านผู้ชมคะคือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง เจ็ดสองสิตรงหลายอาจารย์นะคะเนาะ เจ็ดหนึ่งก็ตรง เจ็ดสองก็ตรง เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมก็พิจารณาไว้ในเด้อค่ะ เพราะว่า ถ้ามันตรงคือเจ้ามือพอเห็นปุ๊บก็อยาก อั้นคือกันนะคะท่านผู้ชม แอดก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมว่า เฝ้าจัดไว้นะคะ ซึ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเอพ่อเอเพิ่นเน้นย้ำมาเลยค่ะว่า ให้เน้นสองนะคะ แอดมาเห็นของอาจารย์คนศรีสะเกษเพิ่นส่งมาให้นี่ เจ็ดสองก็ตรงกันนะคะ อันนี้เฮาบ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็เพียงแต่ว่าวิเคราะห์เพียงแต่ว่าเว้าสู่กันฟังซื่อๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางในการที่สินำไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง วันที่สิบ วันที่สิบ สิบเอ็ดน่าจะลงหลายแล้ว เอ่อลอตเตอรี่นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่า เจ้ามือที่ น้อยๆเจ้ามือที่ที่เขาเจ้าย่างหาขายนะคะ ไปรับมาแล้วเขาเจ้าแอดถามเขาเจ้าเขาเจ้าบอกว่า วันที่สิบ สิบเอ็ดก็ลงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเจ้าก็ไปรับมาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เจ้ามือใหญ่นะเพิ่น ลงแต่หลายมือแล้วนะคะ อันนี้เว้าถึง การขายลอตเตอรี่ของเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ ปลอดภัยที่สุดคือการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมนำไปหยิบจับเสี่ยงซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะเนาะ ย้ำอีกเทื่อนึงนะคะของอาจารย์คนศรีสะเกษว่ามาตัวใดเดี๋ยวแอดเอาลงให้มึง ค่ะนี่ค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ บนอาจารย์ให้มา สามชุดนะคะชุดแรกก็คือเป็นเลขสามตัวคือสามเก้าแปดนะคะแล้วก็เลขสองตัวคือเก้าแปดแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ ส่วนเลขสองตัวล่างนะคะ ก็สิเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่นะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีสะเกษที่จะ ให้พี่น้องได้ไปเป็นแนวทางในการพิจารณาตัดสินใจนะคะ เอ่อ พิ เอ่อ พิจารณาความน่าจะเป็นของตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะนำตัวใดไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วมารับชมแล้วถ้าถูกใจก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดในเด้อค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในการที่สินำคลิป ต่างๆหรือตัวเลขแนวทางแม่นๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ได้เป็นแนวทาง ได้เป็นสิ่งที่จะนำให้ท่านผู้ชมนำไปวิเคราะห์นำไปเฮ็ดการบ้านต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับ การที่สินำไปวิเคราะห์การที่สินำไปเป็นแนวทาง ของท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ต้องเบิ่งประกอบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเนาะค่ะเนาะ ว่าอาจารย์ใด เคยเข้าอาจารย์ใดบ่เคยเข้าหรือตรงใจท่านผู้ชมตัวใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ท่านผู้ชมต้องนำไปเฮ็ดการบ้านก่อน ถ้าถูกใจอาจารย์ใด ถ้ามักเลขตรงกับอาจารย์ใด เฮาก็มา นำแต่ละอาจารย์มาวิเคราะห์นำแต่ละอาจารย์มา พิจารณาความน่าจะเป็นว่าความน่าจะเป็นคือตัวใดนะคะ เฮาสิไปซื้อลายสุ่มสี่สุ่มห้าไปบ่ได้เพราะว่า มันเป็น สิ่งที่ต้องพิจารณาพอสมควรเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ การซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็บ่ให้เดือดร้อนไผ แล้วก็บ่เดือดร้อนกระเป๋าเจ้าของพร้อมเนาะค่ะเนาะ ต้องรู้จักแบ่งปันต้องรู้จักแบ่งในการที่จะ นำไปเสี่ยงโชคหรือส่วนที่เก็บที่กำ บ่ให้เดือดร้อนในการดำเนินชีวิตของเราเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชม ตามที่แอดได้สังเกตได้พิจารณาเมืองตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีษะเกษ ตรงกันกับหลายสำนักก็คือ เจ็ดนะคะ เจ็ดของเพิ่นไปตรงกับหมู่ก็คือเจ็ดสอง แอดก็เลยมักคิดมักเจ็ดสองนำเพิ่นเจ็ดหนึ่งก็อย่าถิ่มเด้อค่ะท่านผู้ชม มันมันไม่แน่นอนนะคะ เจ็ดหนึ่งก็อย่าถิ่มเจ็ดสี่ก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้น เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่ควรพิจารณาไว้นะคะ ส่วนบน บนแอดก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่ามันบ่ค่อยตรงกับอาจารย์ใดนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่คือความคิดเห็นของแอดที่จะ เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่าอาจารย์คนศรีษะเกษเพิ่นก็ว่ามันเพิ่นเฮ็ดคักแล้วล่ะ งวดเข้าเพิ่นก็เข้าคักอยู่เข้าจนฮอดเลขสามตัวนะคะ สำหรับการ ที่ท่านผู้ชมสินำไปพิจารณาครั้งนี้ก็พิจารณาทั้งบนทั้งล่างนะคะ มึงเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม ว่า สิถูกใจที่ คักกับใจท่านผู้ชมตัวใดนะคะ สำหรับแอด ก็ได้นำมาฝากท่านผู้ชม ได้แค่ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะการตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมเองนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปแอดจะเอาลงให้ท่านผู้ชมได้ แคปหน้าจอแล้วก็ไปเฮ็ดการบ้าน เอาไป พิจารณาเป็นแนวทางอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ตัวเลขแนวทางของอาจารย์คนศรีษะเกษขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้โชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยเงินยกช่องไปนำกันเนาะค่ะเนาะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ